สำหรับการแชร์โพสต์พร้อมกันหลายๆห้องนะคะ แชร์ครั้งเดียวแล้วก็แชร์ได้หลายๆห้องเลยนะคะ ให้คุณครูเข้าไปห้องที่ห้องแรกหรือห้องไหนก็ได้ค่ะ เข้าไปก่อนเลยค่ะ แล้วพอคุณครูจะแชร์นะคะ แต่คุณครูต้องสร้างห้องนะคะ สร้างห้องให้ครบก่อนนะคะ สมมติบอกว่าให้นักเรียนศึกษาข้อมูลจากไฟล์ต่อไปนี้ แล้วหนูก็เพิ่มไฟล์ลงไปนะคะ ค่ะ สมมุติว่าหนูอัปโหลดไฟล์ลงไปเสร็จแล้วนะคะ หนูสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ ว่าจะแชร์ไปห้องไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ โพสต์นี้ก็จะไปอยู่ในหน้าของทุกๆชั้นเรียนของเราที่เราแชร์ไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าคุณครูจะเช็คก็ลองเข้าไปที่ขีดสามขีดนี้นะคะ แล้วก็เลือกห้องอื่นนะคะ สมมุติว่าเป็นหนึ่งทับสามนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลนี้อยู่ในหน้านี้ หน้าสตรีมเหมือนกันค่ะ เช่นกันค่ะ สำหรับงานของชั้นเรียน ถ้าคุณครูจะสร้างนะคะ งานนะคะ คุณครูใส่ชื่องานลงไป สมมติหนูใส่งานที่หนึ่งนะคะ แล้วหนูเพิ่มงานลงไปในนี้นะคะ เป็นไฟล์ สมมุติว่าเป็นไฟล์นะคะ สมมติว่าอันนี้คืองานของหนูนะคะ หนูก็อัปโหลดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ค่ะ ก็คือเลือกห้องได้เลย ถ้ามีสี่ห้องก็เลือกสี่ห้อง แล้วก็มอบหมายค่ะ คลิกมอบหมายเลยนะคะ งานนั้นนะคะ ก็จะอยู่ตรงไปเช็คจากห้องอื่นได้นะคะ ที่งานของชั้นเรียนนะคะ ก็จะขึ้นงานเหมือนกัน งานที่หนึ่งที่หนูตั้งเมื่อกี้นะคะ